ต่อ ข้อ31นะครับน้องมิกเซอร์ หน้าที่128ข้อที่31
ยูกา เฮ้ ตะเบิไปโต๊ะไม่กระเดะตอนนั้น ไปแย่นิดเดียวป๊อป
2วงเล็บ x บวก1บวกด้วย 4x บวก10
โอเว่นกะ
มีค่าเท่ากับ0นะครับแจกแจง2เข้าไป แจกแจง2เข้าไป2คูณ x ได้ 2x 2คูณ1ได้2บวก 4x บวก10เท่ากับ0 2x บวก 4x 2x บวก 4x กลายเป็น 6x แล้วก็2บวก10กลายเป็น12มีค่าเท่ากับ0ลบด้วย2สองข้างครับซ้าย ลบด้วย2เท่ากับขวา ลบด้วย2 12ลบด้วย2ก็หมดไปทางซ้ายก็จะเหลือ 6x มีค่าเท่ากับลบ12
สองมือสุดท้าย
เห็นตัวนะครับวรพล ครับกำจัดเลข6นะครับโดยการหารด้วย6ทั้งสองทางซ้ายหารด้วย6เท่ากับขวาหารด้วย6
มือสุดท้ายยิงเอง
ตัดทอนกันเลยนะครับกลายเป็น x เท่ากับลบ2
ยิงเองเลย
น้องๆครับข้อสายเป็นนะครับตอบลบ2 31ตอบช้อย3ต่อไป32ลองคิดครับ เด็กย2พร้อม
เลย
ข้อที่32ครับ ข้อใดเป็นประโยชน์สัญลักษณ์แทนข้อความ2เท่า ของผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับ7เท่ากับ24 2เท่าของอะไรก็คือเอา2ไปคูณตัวนั้น2เท่าของผลบวกก็คือเอา2ไปคูณกับผลบวกผลบวกของอะไรก็คือเอามาบวกกันผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งบวกกับ7ก็คือเอา x ไปบวกกับ7ก่อนแล้วเอา2ไปคูณ นะครับ นะเท่ากับ24นะครับประโยชน์สัญลักษณ์ข้อนี้ก็จะเป็นยังไง2เท่าก็คือเอา2ไปคูณกับผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งสมมติเป็น x บวกกับอะไรล่ะ7 2เท่าของผลบวกเท่าไหร่ล่ะ24น้องๆครับข้อ32จึงตอบช้อย2 ต่อไปข้อ33หน้า129ข้อที่33ข้อใดเป็นประโยคสัญลักษณ์แทนข้อความอีก10ปี การดาจะมีอายุ47ปีสมมติให้ปัจจุบันการดาอายุ x ปีนะครับข้อ33นะครับอีก10ปีการดาจะอายุ47ปีนะครับประโยคสัญลักษณ์ก็เป็น x ก็คือปัจจุบันนะครับบวกเพิ่มอีก10จับมาเท่ากับ47เพราะว่าการดาจะมีอายุ47ปีในอีก10ปีข้างหน้าข้อ33ตอบช้อย3ต่อไปนะครับข้อที่34ข้อใดเป็นประโยคสัญลักษณ์แทนข้อความเลขจำนวนหนึ่ง เมื่อนำ4ลบออกแล้วคูณด้วย3จะมีค่าเป็น75เลขจำนวน1ก็คือ x นะครับเมื่อนำ4มาลบออกนะครับเมื่อนำ4ลบออกก็คือลบด้วย4เลยนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วเอาใส่วงเล็บก่อนแล้วคูณด้วย3แล้วคูณด้วย3คูณด้านหน้าก็ได้นะครับ เอา3เข้าไปคูณนะครับแล้วมีผลลัพธ์เป็น75คำตอบข้อสาย4จึงตอบช้อย4ครับน้องครับเก่งมากนะ พร้อมครับพระวันเด็กเทพข้อ35เท่จริงเลย ข้อ35ครับ เขาบอกว่าบ้านหลังหนึ่งสูงเป็นเศษ3/20ของตึกหลังหนึ่ง ถ้าบ้านสูง9เมตรจงหาความสูงของตึก บ้านหลังหนึ่งสูงเป็นเศษ3/20ของตึกหลังหนึ่งนะครับ ถ้าบ้านสูง9เมตรจงหาความสูงของตึกพี่แบงค์ขอสมมติให้ตึกสูง ต่อเต่า ขอสมมติให้ตึกสูงต่อเต่าเมตร พร้อม ต่อไปนะครับบ้านหลังหนึ่งสูงเป็นเศษ3/20ของตึกหลังหนึ่งตึกมันสูงต่อเต่าสมการข้อนี้จึงเอาเศษ3/20ไปคูณกับความสูงของตึกก็คือต่อเต่า แล้วจับมาเท่ากับความสูงของบ้านก็คือ9ทำความเข้าใจ เศษ3/20หารด้วยเศษ3/20ทั้งสองข้างซ้าย
เขียวเลย
หารด้วยเศษ3/20
เขียว เอาเขียวแบบน้ำมูก
เท่ากับขวา
น้ำมูก
หารด้วยเศษ 3/20
สีเหลืองก็รุนแรงนะ
เศษ3/20กับเศษ3/20ตัดกันหมดไป ก็จะกลายเป็นตึกสูง ต่อเต่าเท่ากับ9หารเปลี่ยนเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษ ใช้แม่3ครับ3 1 3 3 3 9 ต่อเต่าเท่ากับอะไรครับ3คูณ20เป็น60น้องๆครับ คำตอบข้อนี้ข้อสาย5จึงตอบช้อย3นะครับ60เมตร ตึกสูง60เมตร ต่อไปนะครับข้อที่สาย6ลองดูนะ ลองอ่านโจทย์ดูข้อ36
ใจเย็นเย็น
ข้อ36นะครับ
ตรงไหน ไม่จับ มันบักเจ้าพอดี
ข้อสาย6นะครับ หน้า129ข้อ36บุรชัดมีอายุเป็น3เท่าของวีรบุตร และอายุของคนทั้งสองรวมกันเท่ากับ84ปีจงหาอายุของวีรบุตรเราก็สมมติเลยครับให้วีรบุตรอายุ x ปี ให้วีรบุตร
พิตตี้รองเท้าเตะ บอลนี่
ให้วีรบุตรอายุ x ปี
ไม่แล้วสกอร์ใหญ่ใช่ไหม
น้องๆครับถ้าเกิดวีรบุตรอายุ x ปีนะครับบุรชัดเนี่ยมีอายุเป็น3เท่าของวีรบุตรเพราะฉะนั้นเนี่ยบุรชัดก็จะอายุเป็น3เท่าของ x นะครับ บุรชัดนะครับ
เบอร์ที่
ก็จะอายุ3เท่าของ x
ที่โทรก็เบียร์เบอร์
3เท่าของ x ก็คือ 3x ปี
มยมต้องไม่เอา
3เท่าของ x ก็คือ 3x ปี สมการข้อนี้นะครับเขาบอกว่าอายุของคนทั้งสองรวมกันเป็น84ปี สมการข้อนี้จึงเป็นเอา x ไปบวก 3x เอาอายุของวีรบุตรบวกกับอายุของบุรชัดแล้วจับมาเท่ากับ84ปี ทำความเข้าใจ จับมาเท่ากับ84ปี น้องๆครับ x บวก 3x มันออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ 4x เท่าไรเอ่ย84นะครับ กำจัดเลข4นะครับโดยการหารด้วย4ทั้งสองข้างซ้าย หารด้วย4เท่ากับขวา หารด้วย4 4 1 4 4 2 8 4 1 4น้องๆครับ น้องๆครับคำตอบข้อนี้นะครับก็คือวีรบุตรจะอายุเท่าไหร่ครับ21ปีนะครับเก่งมากครับน้องเสื้อเขียวเด็กดีศรีมหาวชิราวุธ36ตอบช้อย2ครับ ต่อไปข้อ37ครับ คิด ข้อ37พร้อม
โอ้ยเยอะมาก
12 เท่า ของส่วนที่จำนวน1มากกว่า20เท่ากับ300จงหาจำนวนนั้นสมมุติให้ จำนวนนั้นคือ x ให้จำนวนนั้นคือ x ให้จำนวนนั้นคือ x น้องๆครับ น้องๆครับถ้าเกิดจำนวนนั้นคือ x นะครับ12เท่าของส่วนที่จำนวน1มากกว่า20คำว่าส่วนที่จำนวนนั้นมากกว่า20ก็คือเอาจำนวนนั้นไปลบกับ20น้องๆครับ นี่คือคำว่าส่วนที่จำนวนจำนวนหนึ่งมากกว่า20ก็คือเอาจำนวนจำนวนนั้นไปลบ20ก็คือส่วนที่จำนวนจำนวนหนึ่งมากกว่า20น้องเสื้อเขียวพร้อม12เท่าของก็คือเอา12ไปคูณ12เท่าของ ส่วนที่จำนวนจำนวนหนึ่งมากกว่า20เท่ากับ300จับมาเท่ากับ300ครับ เรียบร้อย ลองดูนะ แค่นี้เราแก้สมการเขาไม่ให้เวลา เอามา เอาพร้อมกำจัด12ครับเสี่ยวเหวินเปา ซ้ายหารด้วย12ซ้ายหารด้วย12เท่ากับขวาคือ300ครับหารด้วย2ตัดทอนนะฮะ12 1 12 12 2 24 30ลบ24เหลือ6นะครับ12 5 60น้องๆครับขั้นตอนต่อไปก็คือกำจัดลบ20นะครับโดยการบวกด้วย20ทั้งสองข้างของสมการ ซ้ายบวกด้วย20เท่ากับขวา บวกด้วย20ก็จะกลายเป็น x มีค่าเท่ากับ45น้องๆครับคำตอบข้อนี้คือจำนวนนั้นคือ45ช้อย ไหนครับช้อย4นะครับช้อย4ต่อไปนะครับข้อที่สาย8เปลี่ยนตัวนะครับ ข้อ38หน้า129ข้อ38ครับ ของวรพลเพชรแก้ว เด็กเลงพล พร้อมครับ ข้อ38นะครับจะต้องนำจำนวนใด มาคูณ2แล้วบวกด้วย60นะครับ แล้วหารด้วย7จึงจะมีค่าเป็น2เท่าของจำนวนนั้น สมมุติให้จำนวนนั้นคือ x ให้จำนวนนั้นคือ x
บ้าเลย
ให้จำนวนนั้นคือ x ให้จำนวนนั้นคือ x นะครับน้องๆ ขั้นแรกของโจทย์ขั้นนี้บอกว่า มาคูณด้วย2ถ้าจำนวนนั้นเป็น x มาคูณด้วย2ก็คือเอา2ไปคูณ x ได้ 2x นี่คือการนำจำนวนนั้นไปคูณด้วย2แล้วบวกด้วย60แล้วบวกด้วย60ก็บวกด้วย60เข้าไป บวกด้วย60แล้วหารด้วย7นะครับก็หารด้วย7เลยจึงจะมีค่าเป็น2เท่าของจำนวนนั้น จำนวนนั้นคือ x 2เท่าของจำนวนนั้นก็คือ 2x นี่คือสมการครับน้อง เอาใหม่เลยครับจะต้องนำจำนวนใดมาคูณกับ2นะครับนะมาคูณ2บวกด้วย60นะครับแล้วหารด้วย7นะจึงจะมีค่าเป็น2เท่าของจำนวนนั้น กำจัดเลข7ก่อนนะครับเสี่ยวเปา ลองแก้ดูครับ อาเปาแฟนคลับเรียกร้อง เด็กมาหาเรียกร้องอาเปา อาเปาเร็ว เด็กมาหาเรียกแล้ว คูณด้วย7ไอใหญ่ไหมหันมองใหญ่เลยว่าใครอาเปา เปาดังใหญ่แล้ว อาเปา อามุย อาก้อยลือเนี่ยไม่ไล่หลังใจเลย คูณด้วย7นะ 2x บวก60ด้วย7นะน้องก้อยคูณด้วย7เข้าไปทั้งสองข้าง เท่ากับ 2x คูณด้วย7น้องก้อย7กับ7ตัดกันหมดไปเหลือ 2x บวก60มีค่าเท่ากับ 2x คูณ7ได้ 14x ย้าย 2x ไปทางขวาบ้างนะเอาทางซ้ายก็คือ 2x บวก10พี่แบงค์เอาไปลบด้วย 2x นะอาก้อย เท่ากับ 14x ลบ 2x นะ 2x ลบ 2x ก็จะหมดไปครับทางซ้ายเหลือ60เท่ากับทางขวาเหลือ 12x หารด้วย12สองข้างครับซ้าย เอาไปหารด้วย12เท่ากับขวา เอาไปหารด้วย12 12 12ตัดกันหมดไปตรงนี้เหลืออะไรครับ5เท่ากับ x x เท่า5 5เท่า x x เท่า5จำได้ไหมครับตอนป .6 เขาเรียกสมบัติอะไรครับ a เท่า b แล้ว b เท่า a เขาเรียกว่าสมบัติสมมาตร เขาเรียกว่าสมบัติสมมาตร นะครับ5เท่า x แสดงว่า x ต้องเท่า5เขาเรียกว่าสมบัติสมมาตรนะครับต่อไปข้อ39ลองคิดดูนะครับ ข้อ39พร้อม ผลบวกของเลขคี่3จำนวนเรียงกันได้141จำนวนที่มากที่สุดตรงกับข้อใดน้องครับจำนวนคี่3จำนวนที่เรียงกันตัวอย่างเช่น1 3แล้วก็5 1 3แล้วก็5น้องๆครับน้องๆก็จะพบว่าจำนวนคี่3จำนวนที่เรียงติดกันนั้นจะมีความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นครั้งละ2จาก1เพิ่มขึ้น2กลายเป็น3จาก3เพิ่มขึ้น2กลายเป็น5นะครับ หลักการทำข้อนี้เนี่ยคือให้เราสมมุติว่าจำนวนน้อยคือ x นะครับจำนวนที่น้อยสุดคือ x ถ้าเกิดจำนวนที่น้อยสุดคือ x นะครับจำนวนที่จำนวนถัดไปก็ต้องมากกว่า x อยู่2ก็จะเป็น x บวกด้วย2และ จำนวนคี่ที่มากที่สุดในข้อนี้ก็ต้องมากกว่า x บวก2อยู่อีก2จึงต้องเอา x บวก2แล้วไปบวกเพิ่มอีก2กลายเป็น x บวก4นะครับกลายเป็น x บวก4ตั้งสมการนะครับเนื่องจากโจทย์ข้อนี้บอกว่าผลบวกของเลขคี่3จำนวนรวมกันได้141สมการข้อนี้จึงเป็น x บวก x บวก2บวก x บวก4นะครับมันเป็นการบวกหมดเลยนะครับที่แล้วไม่ใส่วงเล็บนะจับมาเท่ากับ141นะครับหรือจะใส่ก็ได้นะใส่เงี้ย3ตัวบวกกันเอา x บวก x บวก x ได้ x บวก x บวก x ได้ 3x 2บวก4ได้6เท่ากับ141ถูกไหมครับ เราก็กำจัดเลข6นะครับโดยการลบด้วย6ทั้งสองข้างของสมการ ซ้าย ลบด้วย6เท่ากับ141ลบด้วย6นะครับ6ลบด้วย6หมดไปนะครับกลายเป็น 3x มีค่าเท่ากับ135เท่ากับ135นะครับกำจัดเลข3นะครับโดยการหารด้วย3ทั้งสองข้างซ้ายหารด้วย3เท่ากับขวา หารด้วย3ถอนทอนนะครับ3 1 3 3 4 12 3 5 15 x เท่ากับ45แต่อย่าเพิ่งตอบนะครับ แต่อย่าเพิ่งตอบนะครับเพราะ x คือจำนวนคี่ที่น้อยที่สุดนะครับเริ่มต้นด้วย45เพราะฉะนั้นจำนวนคี่จำนวนถัดไปต้องเป็น47และจำนวนคี่ที่มากที่สุดต้องเป็น49คำตอบข้อนี้จึงตอบว่าเพราะฉะนั้นนะครับ จำนวนที่มากที่สุดต้องเป็น จำนวนมากที่สุดต้องเป็นอะไรครับ เป็นอะไรครับน้องเสื้อเขียว
เป็นตัวเลข
คืออะไรครับเก่งมากครับน้องเสื้อเขียว49ครับน้องเสื้อเขียวครับ คำตอบข้อนี้ตอบช้อยไหนครับน้องเสื้อเขียวครับ เก่งที่สุดเลยนะครับ เด็กดีศรีมหา ตอบช้อย1ครับ